iServe Music Playground ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
จากที่มีการครับ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ฝึก vocalize นะครับดู
ให้ให้โชว์นิดนึงได้ไหมร้องเพลงโดเรมอนอะไรอย่างเงี้ยอังอังอัง
ใช้สิ่งที่เรามีอย่างเต็มที่ ถวายเกียรติ
ก็คืออยากจะนำมาเพื่อรับใช้
รักนั้นต้องทนได้ทุกอย่าง
I'm the best I'm best เข้าใจไหมครับ
เอาสิ่งนี้มารับใช้พระเจ้าครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้องหรือเต้นหรือว่าจะเป็นวงดนตรีก็ทุกคนก็มาด้วยแบบว่าด้วยใจจริงๆ
อย่าช้าค่ะ ก้าวออกมาเป็นตัวคุณร้องเล่นเต้นรับใช้ค่ะ
วันที่ เก้า นะฮะพฤษภานะครับ ที่อุบลนะฮะ iServe Music เขาจะไปนะครับเตรียมตัวให้ดีเตรียมชีวิตให้พร้อม ครับ